สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยก็สวยสดงดงามนะคะถ้าเทียบกับตลาดต่างๆในโลกนี้นะคะ
ครับ เราก็ให้ความสำคัญนะครับ เราก็ทำตามการวิเคราะห์นะว่าถ้าทรัมป์มาก็จะลงอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
เราก็ลงไง หนึ่งจุดหก จุดนะฮะ
โอ้ค่ะ
แล้วให้เครดิตอเมริกาแค่นั้นนะฮะ
ค่ะค่ะ
นะครับ ซึ่งซึ่งผมก็บอกว่าผมเมื่อวานถ้าดูฟังเทปเมื่อวานผมบอกผมไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเลือกตั้งอเมริกานะฮะ
ค่ะ
ผมว่ากังวลเรื่องของเศรษฐกิจของเรามากกว่านะครับ
อ่าใช่ค่ะ
เราต้องอยู่กับทรัมป์ไปสี่ปีนะครับ แล้วถ้าเป็นธรรมชาติของการเลือกตั้งอเมริกาเนี่ย
อืม
คือทรัมป์จะอยู่แปดปีนะฮะ เราคิดว่าคนที่มาอยู่แปดปีแล้วเราเราก็คือแบบว่าจะยอมทั้งหมด
วิทระ
ว่าทุกอย่างไม่ดีหรือไงมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ ตามตามตามสถิติของอเมริกาเนี่ยมาทีนึงอาจจะมาสองสมัยเสมอนะฮะไม่มีใครมาสามสมัยนะครับ
เกือบแปดสิบเลยเนาะ อ๋อ ยุคสูงวัยครองโลกนะฮะ ผู้สูงวัยครองโลกแล้วงานนี้หลังจาก
เออ ผมว่าก็ก็
ยุคเด็กๆค่ะ
ดีอย่าเป็นอัลไซเมอร์แล้วกันอัลไซเมอร์ของโลก <laughs> ก็
<laughs> ค่ะ อ่ะไม่เป็นไรหรอกพวกเราก็สูงวัยเหมือนกันพี่
มันก็จะ กระทบกับตราสารทางด้านดอลลาร์ที่ผมพูดเมื่อวานนะครับหรือทองคำมากกว่า
อ่ะ อ่าใช่ค่ะ
มันจะสวิงจนกระทั่งแบบว่ามาช้าทองคำขึ้นไปสองหมื่นสองพันเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะค่ะ
ของเรานะครับสองหมื่นสองพันสองร้อยสิบตอนนี้ลงมาเหลือสองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสิบ
อ๋อเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งฮะ สองหมื่นหนึ่ง อ่า แรงเหมือนกัน
ห้าร้อย ห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยบาทไปในวันเดียวนะใครผิดทางนะซึ่งเมื่อวานผมก็เตือนแล้วว่าไอ้ตราสารเนี่ยทางด้านทางด้านพวกนี้ให้ระวังนะฮะ
ออกไม่ทันเนาะ ฮะ
หรือว่าทีเฟกเห็นไหมครับ เมื่อวานใครไม่ลองใครไม่ short ใครไม่ปิดไปใคร
โอ้ วิ่งกลับมา
ไม่ถือไปก็ไม่เป็นไรเมื่อเช้าลงไปใครไป short ก็โดนอีกเห็นไหมครับคือตราสารพวกนี้ในภาวะข่าวเนี่ยคือมันต้องระวังนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าใครถือหุ้นอยู่นะครับมีแจ๊สอยู่มีทูอยู่นะครับมี
อืม อืม
พาวเวอร์อยู่บางจากพาวเวอร์นะฮะ เข้ามา เริ่มเข้ามาเล่นไหลแล้วมือไทยเส้นสวัสดิ์นะครับ มีมีบ้านปู แล้วก็มีเบมนะฮะหุ้นที่เจ้ามีนะหุ้นพวกนี้มันไม่ลงหรอก
ไม่ไม่ต้อง
รวมทั้ง พี ที อาร์ ที่คุณม่อนขอขายมันก็ขึ้นมา
เคลียร์แล้ว
<laughs> คือมันต้องกลับมาที่เก่านะฮะแต่ตลาดเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่บอกว่าพอทำมาแล้วตลาดเราแค่นี้แล้วก็จะไปต่อเป็นขาขึ้นไม่ใช่นะฮะ
ตาย ค่ะ
ยัง sideway selective buy เป็นรายตัวอยู่ ถามตัวเองว่า
อืม
True เพิ่งขึ้นมาสองวันวันนี้ volume True เกินหมื่นล้านนะครับ
ถ้าถ้า volume เป็นอย่างนี้แล้วพรุ่งนี้จะเป็นยังไง
คุณซื้อยัง
ยังค่ะ
ยังคุณก็ซื้อดิ
เอาอีกแล้วเหรอตายแล้วมาซื้อตอน
เอามันเพิ่งขึ้นสองวัน
call market
นะครับมันก็ต้องกลับไปที่ราคาเดิมๆของมันถูกไหมวันนี้มันซื้อมาอีกหมื่นล้านถูกไหมครับ
เอาเหรอ เอาเอา
มันจะลงเมื่อวานผมก็บอกแล้ววันนี้มันซื้อมาแปดพันแล้วมันจะปล่อยให้ลงได้ไงนะฮะ
อืม
มันก็เพิ่งเริ่มเล่นนะนี่ออกไหม
ฮะ
มันเพิ่งเริ่มเล่นเพิ่งเริ่มเล่นนะครับ
เอา
ไม่มีใครซื้อหรอกพวกเราซื้อไปเท่าไหร่หรอกตอนเช้าดีไม่ดีขายด้วยตอนเปิดตลาดอะ
อืม
เขาต้องทำมาหากินต่อไปทูลงทุน ครับ ลงทุนแค่แสนล้านนะครับลงไปเขาก็ต้องทำมาหากินต่อไปนะโรงไฟฟ้าแต่ละโรงนะครับลงทุนไปละก็ต้องทำมาหากินต่อไปนะเพียงแต่ว่าพวกที่ไม่ได้อยู่ฝั่งคอสมันก็จะเหนื่อยหน่อยนะ
อ่าอ่า อืม
ก็มันเหนื่อยโดยไม่ต้องไปเกี่ยวกับอเมริกาเพราะอเมริกาเราไม่ยุ่งเขามานานแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิพนธ์แป๊บหนึ่งขอขออนุญาตวางสายต่อสายใหม่มันจมน้ำอยู่นะฮะ
ส่ง ครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะพี่นิพนธ์ขอโทษนะฮะคุณผู้ชมระบบการสื่อสารยุค สองพันสิบหก ประเทศไทยจะเข้าสู่ สี่ จุดละ แต่ของเราก็ยังเป็นจุดสี่ <laughs> ตอนนี้ก็เหลือจุดหนึ่งนะฮะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บหนึ่งนะใจเย็นนะสำหรับนักทุนที่ตามกันสำหรับทางด้าน ที เฟก เดี๋ยวเราจะอัพต่อเนื่องก่อนที่ตลาด ที เฟก ปิดในช่วงเวลาประมาณ สี่โมงห้าสิบห้า แต่ถ้าในส่วนของตลาดที่เป็นหุ้น Core Market กันไหมอ่ะคุณนิพนธ์คะสำหรับ True ตกลงนี้ให้ซื้อวันนี้อีกวันเหรอคะ
เออเพิ่งเริ่มขึ้นก็ต้องซื้อให้เสร็จนะ
เพราะอะไรคะต้องต้องให้ซื้ออีกวัน
มันเพิ่งเริ่มขึ้นมันเพิ่งเริ่มขึ้น
เอาอีกแล้วขึ้นไปแล้วมันจะถอยไหมคะ
มันเพิ่งเริ่มขึ้นไงมันเหมือนเหมือนกับเหมือนกับแจ๊สขึ้นมาตอนนี้แจ๊สยังอยู่ประมาณสักเจ็ดบาทห้าสิบอ่ะ
ค่ะ
มันไปราคาเดียวกันเชื่อผมดิ
โอ้เอ้าเชื่อยังไง
แจ๊สมันรออยู่เนี่ยเดี๋ยวทูมันไปราคานั่นแหละเชื่อผมดิ
เอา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 เชื่ออีกแล้ว
มันต้องทำมาหากิน
เอาเหรอ
ซื้อหุ้นทั้งหมื่นล้านในวันนี้คุณม่อนวันนี้มันเทรดหมื่นล้านนะ นะครับ
โอ้เอาเอาเอา
แต่มันจะค่อยๆขึ้นไปจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไม่มีวอลุ่มละนะ
อืม
แล้วก็ตามดูไปขนาดวันนี้เรื่องร้ายๆมันยังไม่ลงเลยนะฮะ
โอ
ทำมาพรุ่งนี้เหรอจะมาประกาศนโยบายเลยไม่ใช่ทำเข้ามาทำงานวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้า
้
ยัง
อืม
คนเก่ายังทำอยู่คุณยังไม่มีสิทธิ์เข้ามานะครับ
อืม
ปีหน้าค่อยรับตำแหน่งนะฮะ
ค่ะค่ะ
คุณจะเปลี่ยนนโยบายอะไรไม่ได้หรอกนะครับ
อ่ะแล้วมีมีอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาคือ ไอ วี แอล
ไอ วี แอล มันมันก็ ผมว่ามันก็อยู่ในในธีมนะ
ไอวีแอลโพทีแอล
ไอวี แอล กับพี
เอ้ยพีทีแอล
ที แอล เนี่ยมันยังอยู่นะเออมันยังอยู่สองตัวเลยนะ
อ๋อ
นะครับแต่โรงไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้มัน บี จี พี จี มันเหมือนแผ่วๆไปแล้วหมายถึงว่ามันจบรอบแล้วแต่มันจะไม่ลงแรงนะ
อืม ค่ะ
มันก็จะรอออกข้างไปแล้วรอปัจจัยมันมาแล้วมันก็จะเล่นใหม่นะครับ
อืม
ส่วนไอ้ตัวบางจากไอ้บ้านปูพาวเวอร์เนี่ยมันยังเล่นไม่จบมันยังขึ้นต่อไปได้อีกขยักนึงสามสิบอะไรเงี้ยนะ พร้อมกับตัวแม่มันนะครับมันก็จะเล่นไปพักนึงอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมตกลง
แล้วก็จบนะจบแล้วก็ ก็ดูว่า True
อืม
True ก็น่าจะเล่นเป็นเดือนนะ มันจะเล่นผ่านเดือนพฤศจิกาไปธันวาเนี่ย True น่าจะเล่นยาวๆนะ
อืม ตามเป็นเดือนเลยนะฮะ
ขึ้นไปมั่งลงมั่งอะไรบ้างมันคงไม่วิ่งนุ่มๆเหมือนแก๊สหรอกนะครับเพราะวอลุ่มมันเยอะนะ
ค่ะ
มันคงไม่ได้ขึ้นแบบแก๊สนะขึ้นก็ขึ้น smooth smooth ไปยืนไม่ลงเลยมันคนละสไตล์นะ
ค่ะ
True ก็คงเป็นเล่นรอบมากกว่านะครับ
อืม
แต่ก็คงต้องขึ้นไปได้ไกลพอสมควรนะครับ
อืม
สวัสดิ์สวัสดิ์กับ กับเมืองไทยนี่ก็เพิ่งเข้าขึ้นสามมาเป็นวันแรกๆนะ
สวัสดิ์กับเมืองไทยอีกแล้วโอ้โหเยอะจังเลย
นะครับเอ่อกับเมืองไทยใช่ใช่ใช่
เอ็ม ที แอล เอส เข้าสามวันแรก
ก็ที่ที่เราบอกนะว่าเราต้องเล่นหุ้นตามตลาดนะฮะเพราะหุ้นหุ้นอื่นมันจะถูกทิ้งลงให้ทำนิวโลไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปเล่นหุ้นเป็นรายตัวที่มันมีพื้นฐานดีนะ หรือมันมีเรื่องอะไรที่มันจะต้องเล่นเราก็ต้องวิ่งเล่นตามเขาโดยที่เราก็ขายหุ้นที่ของเรามีอยู่เดิมเอาออกไปซะก่อนอะไรเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็เล่นไปกับเขานะฮะแต่รอให้หุ้นที่ของเราถืออยู่ขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันก็ต้องดูว่าหุ้นอะไรแล้วเขาจะเล่นไหมถ้าเขาไม่เล่นเขาก็ไม่เล่นเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะติดหุ้นแบบอมตะนิรันดร์กาลนะครับ
อืมค่ะค่ะ
ก็ก็
อ่ะ แซบกันไหม
มันมันเซ็ตมันไม่ใช่ มันมันเฉพาะคนที่เฟดทีเฟกทีเฟกผมว่าขึ้นไปอย่างมากก็เก้าห้าศูนย์เนี่ยก็เรียกแล้ว มันไม่ไปไกลๆหรอกนะยังไม่ไม่รู้จะผ่านไปทำไมนะ
อืม
นะครับผมว่าถ้ายี่เซ็ตยิ่งขึ้นไปแรงๆนะพันห้าร้อยห้าสิบก็จะโดนขายขึ้นขายไปเนี่ยขายแล้วเอาไม่อยู่นะ
อ๋อเพราะมัน
มันก็คงเล่นอยู่ในกรอบเนี้ยหนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบย่อกลับลงมาอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวเลื่อนไปโดยแนวรับพันสี่ร้อยแปดสิบ
ค่ะ
เป็นแนวรับหลักนะครับ
อืมกรอบรอบนี้นะฮะ
ใช่ ผมว่าตัวอื่นต้องรอนะใครจะเล่นแก๊สก็ต้องรออะไรหลายๆตัวต้องรอแต่ทรูเนี่ยผมว่ามันไม่ต้องรอนะเพราะมันเพิ่งขึ้นสองวันใช่ไหมเน็ตก็อยู่นะ
อืม อืมแล้ววอลลุ่มยังดันแรงขนาดนี้ใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่
หมื่นล้านน่ะนะ
ใช่ หมื่นกว่าเนี่ย
โอ้บ้านปูก็ห้าพันแปด เมืองไทยลิสซิ่ง
อืมและ เล่นอยู่แค่ดูมันก็หุ้นขนาดกลางหมดเลยนะคุณม่อนดูไม่ได้หุ้นใหญ่เลยนะ
บีอีเอ็ม ด้วยสี่ตัวเลยนะคะ
หุ้นขนาดกลางหมดเลยเออคือกองก้องไม่ถือว่ากองเนี่ยสถาบันเนี่ยเขามาเล่นหุ้นขนาดกลางหมดเลยนะ
โอ
ตอนนี้กองเขามาเล่นหุ้นขนาดกลางนะเออ
ไอวีแอล
ไอ วี แอล ก็หุ้นขนาดกลางนะเข้ามาที่หุ้นขนาดกลาง
สวัสด์ โอ้ค่ะ
บางจากบางจาก power บ้านปู power หุ้นขนาดกลางหมดเลยหุ้นใหญ่เนี่ยแบบว่ามาไม่ได้เลยอะ
ค่ะ
แสดงว่าแสดงว่าเซ็ตมันจะไม่ได้ไม่ต้องการเซ็ตนะ
อืม ค่ะ
หุ้นใหญ่เนี่ยเวลาลงมาเราสังเกตจริงๆนะ volume มันก็ไม่ได้ออกนะคุณม่อนนะ
ค่ะแต่กดไปเรื่อย
เออกดราคาลงมาแต่ volume มันไม่มีอ่ะเหมือนจะลงแต่ราคา
ๆ แอลที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เขาจะมารอซื้อหุ้นใหญ่กันหรือเปล่าล่ะคะ
ก็เป็นไปได้นะครับ
ขายออกมาขาย
แต่ก็หุ้นแต่แต่หุ้นขนาดกลางเขาก็พอซื้อได้นะ
อ๋อพวก แอล ที เอฟนะคะ
ผมกลัวว่าปีหน้าเนี่ยพอทูมันกำไรแล้วจะมาแย่งซื้อทูกันนะ
อ๋อ
นะจะมาแย่งซื้อทู
เอ๊ะผลประกอบการก็ยังไม่ดีนะจะมาซื้อกันทำไม
ตอนต้องซื้อตอนที่ไม่ดีถ้าดีแล้วไปซื้อก็โดดเนี่ย
อ๋อ
นะครับอย่างอย่างใครใครไปซื้อ อ่าวันนั้นใครไปซื้อหุ้นผลประกอบการออกมาแบบประกาศตัวเลขมาสวยๆนะอันนี้เราต้องระวังนะ
ค่ะ
เราต้องซื้อตอนที่มันไม่ดีเราต้องดูว่าหุ้นมันเป็นหุ้นอะไรนะ
เออ ข่าวดีหน้าหนังสือพิมพ์ถอย
โอ้ใช่ถอยก่อนเลย
เอาข่าวร้ายๆตัวไหนร้ายบอกมาสิ
นะครับ
ซาดิสแล้วตอนนี้เราชอบอะไรที่ร้ายๆแรงๆไม่แรงไม่ตาม
ก็มีนักลงทุนคนที่มาเรียนกับผมนะฮะ
ค่ะ
เรียนที่ศูนย์นะผมก็แนะนำไปว่าตอนนั้นมันมีเรื่องเทสลาอยู่นะฮะ
ค่ะ
ผมก็บอกว่าเทสลาถ้ามันมาเมืองไทยอ่ะมันไม่เอาแบตเตอรี่มาหรอกมันต้องมาจ้างบริษัทแบตเตอรี่ของเราทำนะฮะ
อืม ค่ะอ่ะ
ก็ก็คือโยซ่ามันก็มาแล้วแต่ผมแนะนำออกสื่อไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหุ้นตัวเล็ก
ค่ะทีนี้มีคำถามว่าถ้าทรัมป์มาหุ้นไหนที่จะต้อนรับทรัมป์บ้างล่ะคะ
ไม่เกี่ยวเราไม่ได้เป็นอเมริกาไม่ใช่พ่อเรา
อ่าเห็นไหมไม่ต้องเกาะอย่างนั้นแล้วนะ
ไม่ต้องเลยอเมริกาไม่ใช่พ่อผมผมพูดตรงๆเลยนะ
อืมไม่เกี่ยวกันละอืม
ไม่เกี่ยวกันเราเป็นของเราเราต้องอยู่ของเรา
อืม
กับราคาค่าที่ตกต่ำกันอะไรทั้งหมดเราต้องแก้ปัญหาของเราเขาไม่มาช่วยเรา แล้วเขาก็ไม่มีอำนาจมาทำอะไรเราอยู่ที่ตัวเราต้องทำด้วยตัวเราเองหมดนะฮะ
อืม
ผมบอกเลยอเมริกาไม่ใช่พ่อเรานะฮะ เราไม่ได้ไปไปดูถูกอะไรนะก็คือว่าเขาไม่เคยช่วยอะไรเราจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเขามาแล้วเราก็จะไปกลัวว่าเขาจะมาทำอะไรเราเราไม่ต้องกลัวนะครับ เราต้องยืนด้วยตัวของเราเองนะครับ คือเลิกเลิกผมให้อย่าไปคิดเลยนะฮะ
อืมจ้าจ้า
อย่าไปคิดเรื่องเรื่องนี้เลยอย่าคิดเลยนะครับ
อย่าอย่าอย่าไป
มันอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องคุณจะต้องไปเทรดทองนั่นคุณเกี่ยวกับเขาแน่นอนนะครับ
อ๋อทองอเมริกาเขาคุม
คุณต้องส่งออกเนี่ยค่าเงินบาทค่าเงินดอลลาร์เนี่ยคุณกระทบแน่นอน
หุ้นเราเทรดของเราใช่ไหมฮะ
คุณเราก็ดูไปตามพื้นฐานของเราเลยนะครับดูไปตามพื้นฐานของหุ้นแต่ละตัวเลยว่าอะไรนะฮะ
โอ้นะนะ ค่ะ
นะครับแล้วเราก็เล่นของเราไปเลือกเป็นรายตัวไปนะครับ
อืม
แต่ไม่ต้องเอาบอกว่าทำมาให้ทูจากอะไรทูไม่เกี่ยวทูไม่เกี่ยวนะครับแค่ไม่เกี่ยว
อืมอืมอ่าอ่าพี่น้องพี่น้องของเพื่อน
นะครับนโยบายของของทรัมป์ในเรื่องอะไรเรื่องที่เขาจะ ไปไม่ยุ่งกับชาวบ้านนะฮะ
เขาดูแลบ้านเมืองเขา
ความหมายของเขาก็คือว่า เขาเขาก็จะเอาประเทศเขาเป็นหลักอ่ะเขาไม่ช่วยใครแล้วนึกออกไหม
อืมถูก มันชัดเจนดี
อ่าความหมายเขาเขาก็พูดแบบนั้นก็ถูกต้องนะฮะ
อืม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 
คุณยังช่วยตัวเองไม่ได้จะไปช่วยคนอื่นได้ไงนะฮะ
อืม
เล่มพิมพ์เงินมาช่วยจะมาพิมพ์ได้ไงเอาตามกติกาที่ห้ามพิมพ์เงินสิถูกไหม
อืม
อ่าเขาเข้ามาเขาก็จะมาดูประเทศเขาเองแต่ผมไม่ไม่ทราบว่าประเทศของเขาเขาไม่ถึงคนทุกเชื้อชาติหรือเปล่าไง
ค่ะค่ะ
ไอ้ปัญหาเนี่ยมันก็จะติดขัดอยู่ตรงนี้ซึ่งผมก็บอกว่าพวกเอเชียตะวันออกเนี่ยจะกระทบเยอะ
ค่ะพวกญี่ปุ่นตกห้าเปอร์เซ็นต์
ซึ่งเราจะเห็นวันนี้หุ้นหุ้นญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวันพวกเนี้ย จะโดนเยอะมากนะฮะตามที่ผมบอกเลยแต่ผมฟิลิปปินส์พวกนี้ฟิลิปปินส์ก็เป็นเมืองขึ้นครับก็นี่ก็จะกระทบนะฮะแต่ดีที่เป็นอาเซียนก็โดนไม่เยอะนะครับ แต่ของเราเนี่ยไม่เกี่ยวนะฮะ
อืม
เราไม่เกี่ยวว่านายกที่ชื่อประยุทธ์เนี่ยนะไม่เกี่ยวแน่นอนนะครับ ทำไมนายกคนอื่นอาจจะเกี่ยวแต่นายกคนนี้ไม่เกี่ยวนะครับก็ไม่ได้ไปต่อต้านอเมริกานะ
ค่ะ
เนี่ยท่านประยุทธ์ก็ไม่ได้ต่อต้านอเมริกาแต่ท่านประยุทธ์ท่านก็รู้ว่า
อ่ะ ห
ท่านจะต้องดำเนินนโยบายกับประเทศยังไงนะ
ู ปิดละ
ครับ ก็ไม่ไม่ให้ให้ให้แค่จุดสี่หนึ่งเครดิตของทรัมป์ที่ทุกคนกลัวว่าทำมาแล้วโลกจะแตก
โอ้ โอ้
จุดสี่หนึ่งฮะ ไม่ได้ให้เครดิตให้แค่ไม่ถึงหนึ่งหนึ่ง point
ศูนย์จุดสี่หนึ่ง นะฮะติดลบตลาดหุ้นไทย
ใช่ผมให้ ผมให้ต่ำสุด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ที่ผมบอกเมื่อวานยังลงไปไม่ถึงเลยนะฮะ
อ๋อค่ะ
แต่ตอนปิดตลาดก็โชว์มาแล้วว่า
โอ
ไม่เกี่ยว้ นะครับเราไม่ได้สนใจนะครับปูเจ็ดบาทหกสิบ
บ้านปู
บ้านปูยี่สิบบาทห้าสิบก็ต้องถือว่าขึ้นต่อแล้วนะครับ
โอ้
ขึ้นต่อแล้วถ้า volume เยอะก็ volume น้อยไหมเราดูนิดนึงนะฮะ
โอ้หกพันน่ะ
volume เยอะฮะ
เมืองไทยลิสซิ่งห้าพันไหมอ่าเกือบแล้วค่ะ
ก็มัน volume สองรอบ เห็นไหมเขาก็จุกตัวนะ
บี อี โอ้ไอวีแอลสี่ตัวแรกคุณผู้ชม
คือจุกตัวเนี่ย
ห้าตัวแรก ตัวตัวเขาเรียกตัวกลางหมดเลยอ่ะ
เออตัวกลางหมดเลย
โอ้โห True บ้านปูเมืองไทยลิสซิ่ง
ใช่
บี อีเอ็มไอ
อืม
วี แอล ค่ะ
อืมเดี๋ยวจะมีกองนะฮะคุณมอนที่ตั้งกองมาซื้อหุ้นขนาดกลางเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อย
เออเดี๋ยวต้องตั้งใหม่นะกองไอ้กองที่เขาตั้งแล้ว
ๆเขาเข้ามาแล้วเขามีมีกองที่เขามาก่อนหน้าเนี่ยเขากำไรไปแล้วแหละ
อ๋อ มิด
เพราะหุ้นขนาดกลางตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนะฮะ
มิดสมอลแคป ค่ะ
โรงพยาบาลไม่ไม่เลย ไม่ไม่ใช่เลย mid mid กับกับตัวเล็กเลยอ่ะ mid กับ
มิดสมอล
small เลย mid small เลยมันจะมา
โอ
เพราะฉะนั้น small ต้องดูจะมีมีพื้นฐานที่ดีมันก็จะถูกเข้ามาได้หมดเลยนะ
้ ค่ะเดี๋ยวต้องดูว่าใครซื้อใครขาย
ใช่เดี๋ยวจะมีมีก็ผมคิดว่า กลับมาซื้อนะ วันนี้ผมว่าไม่เน็ตไม่ออกข้างอ่ะ
ค่ะ อืม
มาเช้าทุบลงไปแล้วก็บ่ายก็คือทุบตัวลงไปนี่ออกไหม
ค่ะ
แต่ตอนบ่ายซื้อกลับอ่ะซื้อเนี่ยทูบ้านปูเมืองไทยเด็ด ไอ วี แอล บีที
โอ้โห
พี จี บี เอ บ้านแบบคือสลับตัวเลย แต่ตอนขายเนี่ยขายอะไรปตท
โอ้
แบงก์เคแบงก์เลยขายหมดนะแต่ตอนกลับมาซื้อกลับเนี่ยซื้อกลับไอตัวที่ขึ้นอยู่เนี่ยวันนี้แหละ
โอ้โห โห
ให้จดไว้นะวันนี้หุ้นตัวไหนขึ้นว่าวอลุ่มเข้าหุ้นตัวเนี้ยจะเล่นในรอบนี้จะเป็นหุ้นพวกนี้นะ
อ่าเป็นความรู้นะคุณผู้ชมที่คุณนิพนธ์บอก
เขาเรียกเขาเรียกเงินมันเข้าเงินมันเข้า
อ่า ดูเม็ดเงินเข้าทรูหมื่นกว่าล้าน
รู้สึกว่ามีพื้นฐานดีทุกตัวนะ
โอ้อ่ะอ่ะ
ทุกตัวที่ขึ้นวันนี้ผมผมค่อนข้างจะพอใจนะ
อ่าอ่า
แล้วผมเชื่อว่าฝรั่งก็ยังไม่ค่อยมีหุ้นพวกนี้
อ่า อ่าได้ได้ได้ค่ะพี่
นะครับแล้วก็เดี๋ยวฝรั่งจะมาขอซื้อยกล็อตแพงๆแล้วกันเนาะ
อ่ะจัดไปจัดไปนะคุณผู้ชมคะ
จัดไปจัดไป จัดไป
<laughs> ทองคำคืนนี้ล่ะคะทองคำ
เออทองคำผมว่ามันก็เหวี่ยงตามข่าวนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมันมันจะจบหรือยังนะฮะ เพราะว่าวันนี้ก็เล่นกันรุนแรงมากนะครับก็เป็นยังเป็นขาขึ้นอยู่แต่จังหวะลองผมว่าให้นิ่งๆก่อนแล้วกันนะครับ
อืม อืม
ยังเป็นย่อลองอยู่นะฮะแต่ไม่ใช่ไม่รู้ว่าย่อลองแถวๆไหนนะฮะ คือคือค่าเงินดอลลาร์ผมว่ายังยังผันผวนอยู่สักพักหนึ่งนะครับ
โอเค
เพราะเป็นความเชื่อของคนอเมริกันก็แบบนั้นนะครับ
อ่ะได้ค่ะ
เพราะนั้นทองคำนะฮะ ใครที่ลองมาผมก็แนะนำว่าปิดไปก่อน
ปิดไปก่อนนะคนลองมา
นะครับสำหรับทองคำ ปิดไปก่อนถึงสี่เก้าเจ็ดก็ลองก่อนโดยแนวรับมันก็จะอยู่ที่หนึ่งสองหกแปดที่ผมให้ไว้วันก่อนเลยนะฮะผมให้แนวรับไว้ที่หนึ่งสองหกแปดถึงสองหกเก้าว่าจะลงมาแล้วมันก็ลงมาจริงๆนะครับแล้วมันก็วิ่งขึ้นไปผมให้ไว้พันสามร้อยสามสิบผมคิดว่ามันจบอ่ะจะจบตามที่ผม กรอบของการเทรดในเรื่องเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่ากรอบการเทรดมันจบแล้วนะ
จบอีเวนต์นี้แล้วนะคะ
อ่าแล้วก็เดี๋ยวก็ว่ากันใหม่นะครับ ว่าจะมีเรื่องอะไรต่อไปอีกนะครับแต่แนวทางที่จะเป็นขึ้นของทองเนี่ยมีเยอะแล้วนะครับ นะครับแต่การเทรดผมว่าน่าจะยอมจบรอบไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใครจะถือยาวทองคำแท่งก็ ถ้ายืนเหนือหนึ่งสองเก้าสี่ได้ยืนเหนือพันสามได้นะครับ ค่อยกลับมาซื้ออันนี้จะไปจริงแล้วนะครับ ก็จะขึ้นต่อไปได้อีกแต่ก็จะอยู่ในความผันผวนนะครับ
ค่ะ
ประกาศเลยว่าจากนี้ไปนะครับหุ้นจากนี้ไปนะครับ จะมีแต่ความผันผวนนะครับ
ตุ่มตุ่ม
จะเล่นรุนแรงผันผวนที่ที่เราก็บอกว่า
ตุ้มขึ้นตุ้มลงนะคะ
อาจจะ sideway แคบนะฮะ sideway แคบเราเคยคิดว่า sideway แคบนะ
คิดได้ไงตุ้มตุ้ม
มันจะ sideway กว้างขึ้นสมมติว่าเราว่า sideway สองร้อยจุดมันจะเป็น sideway สี่ร้อยจุดนะมันจะกว้างขึ้นราคาน้ำมันคาดว่าเจ็ดสิบเหรียญมันจะเป็นเก้าสิบเหรียญนี่คือมันเหวี่ยงได้หมดเลย
ค่ะ อืม โห ค่ะ ค่ะ
นะครับทุกคนอาจจะมองน้ำมันต่ำสุดสี่สิบมันจะลงไปสามสิบใหม่อย่างเงี้ยคือมันจะผันผวนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
อ่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะ
ในช่วงช่วงปีแรกของที่ทำมานะ หลังจากนั้นมันก็จะสงบเสงี่ยมเองนะ
อ่ะได้ ไปเถอะพี่เดี๋ยวเราก็หากินกันทุกวันแหละพี่ขอบคุณนะคะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอ่าชัดเจนนะคะสำหรับนักลงทุนที่ติดตามข้อมูลตามอีเวนท์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นไงคะ ทั้งโลกก็มองว่าคุณ